มันได้เนินนะมันได้เนินนะมันได้เนินนะ
มันจะได้เนินนะ
เราไม่รีบลงเราไม่ต้องรีบลง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
มามาแพ็คตรงรถบอลหน่อยดิมาแพ็คตรงรถบอลหน่อยดิ
มันมีคนไปรับไปยัง
ยังยังยังมันแอบอยู่ในพุ่มมันแอบอยู่ในพุ่มมันแอบอยู่ในพุ่มไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยอย่าให้มันได้เนิน
เป็นเหี้ยอะไรมึง
บอลขับรถบอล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 
ขึ้นมาข้างบนดิ
บอลขึ้นมาหน่อยบอลขึ้นมาหน่อยเห็นเห็นตัวน้ำเงินปะ
เอ็มเจไหม เอ็มเจมา
เฮ้ยมันมันหล่นมันหล่นน้ำตัวนึงมันหล่นน้ำตัวนึง
ไหมหลุดไหม
ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ลงตัวน้ำเงินลงตัวน้ำเงินมา
มันล้วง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 
ลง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 
เราลงฝั่งบ้านเรา
มึงโถมไปมึงโถมไปมึงโถมไป
วิ่งหาเพื่อนวิ่งหาเพื่อน
ชนนี่ชนชนเรื่องหัวเกี่ยวดิมึงเอาดิ
คุยอะไร
จับไปมันที่จับไปมันจับไปจับไป
โอ้โหดูพี่ขลับแทงไอ้เหี้ยโอ้ยลงไปโอ้ยลงไปตาย
จบโยจบโยจบโยกัน
ไอ้ดิช่วยมาหน่อยไอ้ดิช่วยมาหน่อย
เพื่อนหน่อย
เพื่อนเราเพื่อนหน่อย
เฮียรีเพื่อนอีกเฮียรีเพื่อน
ไป
ขึ้นเดียว
โทษโทษโทษ
มึงจุบเพื่อนมึงจุบเพื่อน
ไอ้ดิช่วยมาหน่อยไอ้ดิ
เอาศพออกด้วยเอ็กดี
ชูเพื่อนอยู่
กันไหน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 แทงไป
ชูเพื่อนอยู่
ไหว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 หรือจะบอกไหวไอ้ดีรีเพื่อน
ไหวรีรีรีไปรีไปรีไป
รีอยู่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 
เล่นไปเล่นไปเล่นไปใครเอาตายกันดีกันดี
มึงไงทำไมหรอ
กลับไปกลับศพมันมาเอาศพมันมา ดังขึ้นไปดังขึ้นไป ดังขึ้นไป
รีบเพื่อน
เจอกูเมียตันไอ้สัตว์เจอกูเมียตัน
เงียบไว้สัตว์เงียบควายไร
ไอ้เชี่ยโง่ไอ้ควาย
เงียบควายไร
เบอร์เบอร์ตรงนี้หมดนี่
ไม่ได้กูเอากู
เอามาดิ
ไอ้สัตว์
ข้างหลังจะไปข้างหลังจะไปข้างหลังจะไป
กลับไปกลับไปกลับไป
ไหวที่เหลือดังไปเลยกันนะดังไปเลยกันนะ
ไป
ดังไปเลยกันนะลุงมันมันมันจะตาย
อย่าอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะตรงนี้
ตายไหว
อุ้มศพมันไป
ไหว ชิวอะไรสัตว์ไม่เห็นมีคุยอะไรเลยไอ้เหี้ย มันจะเก่งไอ้เหี้ยไม่มีคุยอะไรเลยไอ้สัตว์มีแต่ปากไอ้สัตว์ลุงมัน รอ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 ปิดตัวชุบ
รอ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 
อย่าลุมเยอะปล่อยปล่อยปล่อยไปลุมลุมเยอะ
ไปไปไปรอ
ปล่อยมาชุบไปมาชุบไปมาชุบไปมาชุบชิวชิวเหี้ยอะไรชิวชิวบอกคิดหนักไอ้สัตว์คิดไปไอ้สัตว์กูถามเงียบเราเหี้ยอะไรที่อย่างงี้เงียบไอ้สัตว์เงียบไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยติดแอคมากอ่ะติดแอคมาก
แอกเยอะไอ้เหี้ยควายตาย โอ้ชิวจัดไอ้สัตว์โคตรชิวไอ้เหี้ย
ไม่คิดอะไรชิวๆไม่คิดอะไร
นิ่มจัดไอ้สัตว์นี่เหรอวะทีไอ้ควายกระจอก กระจอกสัตว์ทีเงียบไอ้สัตว์ที่อย่างงี้ทำเงียบไอ้คุย
ทีนี้มึงเงียบฮะ
สติหน่อยสติหน่อย
สองคนอย่าเยอะสอง
หน้ารถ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 รอหน้ารถเลย รอหน้ารถเลย
เก่งไม่ใช่เหรอไอ้คุยเก่งคุยอะไรวะ
มีเมีย
ไม่จะเก่งคุยเลยไอ้สัตว์ที่อย่างงี้เงียบไอ้สัตว์เทียเกินคุยอะไร เกินคุยอะไรของมึงไอ้สัตว์ เกินมันหน่อยไอ้เหี้ย
เสียงดังไอ้สัตว์เสียงดัง
ไปไปไปรวมหน้ารถซ่อมรถหน้ารถซ่อมรถ
ปัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จับ
ชิวไม่คิดอะไรไหวสัตว์ไอ้เหี้ยนี่มึงจัด เอ้าแล้วกูคันไหนอ๋อแล้วกูสีขาวไอ้เหี้ยกูก็ขึ้นแต่สีดำ เว้ยเถอะ
ใครอุ้มอ่ะ
ไม่เล่นกับรถมึงกูนึกว่าจะตึง
รอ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 ห่อพร้อมกันนะรอห่อพร้อมกันนะรอห่อพร้อมกันนะ มึง
ข้างหลังอ่ะ
มึงมึงรอห่อพร้อมกันลงลงลงซ่อมซ่อมซ่อมรถเสร็จแล้วลงรถ
มันเอาไปไหนวะเฮ้ยศพเหลือ
แกงเฮีย
ศพเหลือนะศพเหลือหนึ่งนะ
พี่ยาพี่ยาผมขอถุงห่อได้ไหม
อันนี้ซ่อมเหรอ
ได้ได้
ซ่อมรถ
ใช่ครับ
ยืนหน้ารถนะยืนหน้ารถนะยืนหน้ารถมามาจอดลมกันให้หมดเดี๋ยวมันไม่ได้ยินจอดลมกันให้หมดเร็ว
เก็บตู้ไปโทษที
แป๊บนึงเฮ้ยดีไอ้ดี
มาลงกันให้หมดมาลงกันให้หมดมาจอดลงกันให้หมดเร็ว
ไอ้เหี้ย
กินข้าวซะแล้ว
พี่อะไรเอาเอาอู้มัน
ไว้เลยนะไว้เลยนะอย่าเพิ่งจกนะเว้ย
พี่ค่อยไปทิ้งไกล
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
รอย่าก่อนรอย่าก่อนย่าบอกแป๊บนึงนะ
แป๊บนึง
ฟังกูคนเดียวพอนะมามายืนตรงกลางมายืนตรงกลางมายืนตรงกลาง ไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมา
ลงตรงกลาง
มารวมมารวมไอ้ดีมารวมไอ้ดีมารวมไอ้ดี
มารวมมารวม
ถือศพ
อ่าพร้อมพร้อมแล้วถือวางวางละวางแล้วห่อนะนะพร้อมกันนะ
ซอซอแป๊บนึงใครไม่มีถุงมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงรอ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 
หลังบอกอย่าเพิ่งห่อ
ไม่มีถุงไม่ได้เอาถุงมาไม่ได้
หลังไม่ไรหลังไม่ไร
หลังไม่มีถุงอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มี
พี่ลองกระเป๋า
พี่
เพื่อนมึงครบปะเพื่อนมึงครบปะน่าจะครบปะ
ครบครบ
โอเค
ครบมีครบมีครบ
ครบทุกคนปะเนี่ย
เร็วๆไหวหน่อยไหวหน่อยเร็ว
มามามา
มามามา
ๆหนึ่งสองห่อเลย
พี่พี่อะไรไม่ต้องห่อ
เจอกูมึงอย่าสั่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเก่งไอ้สัตว์เก่งแต่ใน airdrop ไม่ไหวควาย
คนนี้เฟิร์สยังตึงกว่ามึงไหนเฮีย
เก่งแต่ใน airdrop ไอ้ควายกูนึกว่าจะแน่ไอ้สัตว์
ไปไปไป
ชิวจัด สองล้านอิ่มๆครับผม
เน้นให้มันหน่อยนะเว้ยมึงเน้นให้มันหน่อยนะ
สอง M อิ่มๆครับไฟแรก
เล่นน้องให้พี่เดี๋ยวน้องให้
ของหลายอิ่มอิ่ม
เข้าไปเล่นในเมืองไงนะเหมือนเดิม
นี่ไงไม่ไม่นายทวินไงบอกทำไมคนแทงเทียเยอะจังครับมึงก็มือแตกดิงั้นอะมึงก็มือแตกไปดิ
โต๊ะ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 อิ่มดีโต๊ะอิ่มดีโต๊ะอิ่มดี
เต็มดิ่งอะ
ใครจะไปแทงมันไอ้เหี้ยแก๊งขี้กากขนาดนี้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแกแกแกหอมเลยน้องเมือง
เราห่อเท่าไหร่เราห่อเท่าไหร่
สามแปดสามแปดครับสามแปด
สี่สิบห้าทีเออเออตอน
สองทุ่ม
พยายามอย่าขับเส้นหลักด้วย
กระจาย
ใครใครจะเกมอ่ะบอกผมก่อนเลยนะ
เฮียกลืนทุยเอาเฮียอะไรมากลืนไอ้สัตว์
ออกเส้นไฮเวย์ด้วยตลอแม่งเยอะจัด
คือมโนจัดไอ้เฮียเล่นไปแต่ airdrop มั้ง
เทียบไปเลย
สนามจริงสั่นสนามจริงสั่นเว้ย
มีใครรู้ข่าวไหมว่าแบบแบบแวบๆไหมคนอื่นเขาอุ้มกันปะ
ไม่พี่แล้วละละ
ตำรวจเริ่มมาแล้วพี่
ที่ลงน้ำหรือว่าอะไร
อย่าอย่าอย่าอุ้มไรอย่าอย่าอุ้มไรเดียวกันเยอะนะ
สองทุ่มยี่สิบสามนะคะสองทุ่มยี่สิบสามนะ
ไรเดียวกันเยอะนะ
มีคน
รอมันมา
อันนี้มาด้วย
airdrop นี่กูเห็นเก่งจังเลยสัตว์สนามจริงสั่นเงียบไอ้มีปากมีเสียงคือกลืนมโนดิเหี้ยกลืนแบบขู่อ่ะกลืนแบบไม่มองไม่ดูเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
ไล่ตัวเองหรือเปล่าพี่
ต้องบอกว่ากลืนไม่ลง
กลืนไม่ลงไอ้เหี้ย
คำใหญ่เกิน
ติดคอดิเจอพี่ XD ติดคอดิ
เอาชัวร์นะเว้ยใครใครที่แบบไปอุ้มแถวน้ำก็ขับระวังระวัง
บอกแล้วเวลากินจะกินคำใหญ่
มีแต่คู่เรา
ใครใคร
อาหมอสองคันนะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
มาพี่
เอา
ไอแลนแลนโอเวอร์มีฮอนะ
เอามีแค่คู่เราเหรอคู่อื่น
ไม่ไม่
เหรอ
คู่อื่นคู่อื่นยังไม่ยังไม่จบ
ไม่ตอนตอนตอนนี้เราเราเราเล่นนอกเมืองกันได้นะเพราะพอตำรวจหน้าเรา
ไอ้เหี้ยกูกูน่าจะเกม
กูดิฮอไปแลนโอเวอร์
ไอ้บัตรไอ้บัตรเกมไหนบอกเพื่อนด้วย
ไก่ผัดจะเกมนะ
อุ้มสองเคสเลยเหรอ
ตรงพี่
สองนะผมอุ้มสอง
โอเค
เอ่อฮออยู่ฮอฮอเราออกนอกเมืองใช่ใช่ฮอเราออกนอกเมืองพี่
มึงรีบกระจายกันได้แล้วมึงอย่าอยู่บนเขาเยอะนะเว้ย
ทางไหน
ฮอฮอล่าสุดอยู่อันนี้นะตัวบาตัวบาฮอล่าสุดตัวบาออกนอกเมืองไปแล้วออกนอกเมืองไปแล้ว
อยู่มีเงินใช้ว่างง <laughs> อยู่เล่น story อุ้ยอย่างนี้เท่าทุนเลยดิผมผมซื้อไว้เบให้น้องมาตีตีแบบตีบูมี่เล่นอ่ะ
ไล่ใครอยู่
ได้ตังค์คืนแล้ว
เออ
ลุงนี้น่าแทงก็สิบเอ็มปะโถเอ้ย
บ้านบ้านไหนนะ
เห็ดลายเก็บเห็ดวัดไอเจลายเก็บเห็ดวัด
อ๋อไอ้บ้านเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์เก่า
ทิศเก่าเลย
เล่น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 อยู่โซนเขาไทน่านะ
บ้านกาเซีย
อยู่เขาเหมือง
เสาร์อาทิตย์เก่า